เฮ้ยโดน
โดนกู โดนกู ทุกคนวันนี้เรา อยู่ในสถานที่หนึ่งนะที่นี่ไม่ได้มีอะไรลึกลับไม่มีอะไรเลยวันนี้จะลอยกระทงแล้วนะพี่วานก็เห็นว่ามีคนชอบอยากดูพวกพลุดอกไม้ไฟหรืออะไรเงี้ยจุดในช่วงเทศกาลลอยกระทงวันนี้พี่วานเลยอยากจะเก็บมุมสูงให้เราจะใช้พวกพลุพวกอะไรที่เป็นแนวบินบินน่ะยิงขึ้นไปข้างบนแล้วดูซิว่าถ้าเราบินโดรนขึ้นไปมันจะยิงโดรนเราไหมแต่พี่วานเนี่ยบอกเลยว่าถ้าโดรนของพี่วานตกขึ้นมาหรือมีปัญหาขึ้นมาก็อยากให้ทุกคนที่ช่วยดูเนี่ยช่วยกันโดเนทค่าโดรนใหม่พี่วานหน่อยของไอ้ดื้ออย่างเงี้ยแหละทำไมเหรอฮะคุณมีปัญหาอะไรคุณโด
ทำไม
อยากได้โดรนใหม่นั่นแหละทำแบบนี้เพราะว่าเราอยากจะได้โดรนใหม่นะไม่ได้ขอกำลังใจทุกคนหรอกแต่อยากได้โดรนใหม่ก็เป็นกำลังใจให้ด้วย วันนี้ก็จะลองบินดูนะมันมีหลายอย่างนะเดี๋ยวเราค่อยๆแนะนำทีละอย่างแต่เราลองอันนี้เขาเรียกอะไร
ไม่รู้ผมไม่รู้จัก
ฮะพี่นุอันนี้เรียกว่าอะไรครับพี่วันนี้พี่นุก็มานะอันนี้
สวัสดีครับ
อะไรพี่
ผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่เรื่องพวกเนี่ย
เหรอเรียกว่าอะไรทุกคนก็คอมเมนต์มา
แล้วพี่ซื้อมาเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกว่า ผมเคยเห็นเขาเล่นอย่างเงี้ยพี่เวลาจุดใช่ป่ะอย่างเงี้ยอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
ไปแล้ว
อ้าวหาย
เฮ้ยบินไปแล้วว่ะ
ไปหนึ่งแล้ว หายไปไหนไม่รู้
ไม่ คือมันเล่นยังไงนะพี่อันนี้เอาชัวร์ๆเนี่ย
จุด แล้วก็บินขึ้นไปพี่เคลี้ยงขึ้นไป
คุยอย่างนี้แล้วมันจะไปไหนอ่ะ
ใช่ มันก็พุ่งขึ้นไปอ่ะพี่
มันก็อาจจะพุ่งลงก็ได้นะเนี่ย
ก็ช่างมันพี่ เราจะลองให้พี่นุลองเล่นก่อนเลยดีกว่า
อะไรพี่เล่นไม่เป็น
เดี๋ยวลองจุดแล้วลองทิ้งลงไปก่อนมันระเบิดปะวะ
พี่ ไม่รู้พี่เบี่ยงไปทางนู้น ให้เบี่ยงไปข้างหลังพี่นู่น
มือขาดมือแตก
เฮ้ย
เฮ้ยไม่มีอะไรเว้ยเฮ้ย
อ๋อ
เป็นเหมือนไฟเย็นเฉยๆ
ผมรู้แล้วพี่ มันเหมือนไฟเย็นอะเวลาแกว่งแกว่งแกว่งมันจะเป็นวงกลม เด็กเขาเล่นกันอันเนี้ย
เฮ้ยเหยียบไป
เอาเหรอ
เกือบ
มันเหมือนไฟเย็นเฉยๆพี่
อ๋อ อ๋ออันนี้งั้นต้องบินโดรนไหมไม่ต้อง
ไม่ต้องอ่ะเล่นข้างล่างเลยเนี่ย
มึงเล่นกันพี่เล่นกับผมดิ
เรืออันเมื่อกี้มันไม่แตกวะ
อ๋อก็ เฮ้ยแต่มันก็ต้องโยนนะให้มันพุ่งหรือเปล่า
เดี๋ยวลองอันนี้ดูก่อนก่อนที่จะบินโดรนนะ
ก็เหมือนโยนขึ้นไปได้เลยระวังเหยียบโดน
เฮ้ยลองโยนขึ้น
ผมเสียวอ่ะ
พี่ผมเสียวพี่หันมาทางผม
ไม่มีอะไรพี่เหมือนไฟเย็น
โยนขึ้นพี่
ไป
โอ้ยร้อน
แค่นี้เหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยสวยว่ะ
เฮ้ยมันจะปุ๊บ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 อ่ะ มันเดี๋ยวไปวนงี้คือเหมือนแบบ โยนไปเฉยๆโยนไปข้างหน้าโยนไปข้างหน้า
อ๋อโยนขึ้นไป
โยนไปข้างหน้าพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเท่พี่ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มันไปได้ไกลมากเลยอ่ะ
เออแต่มัน เออว่ะ
มันเหมือนเป็นจรวดอะ
ไปได้ไกล มันเหมือนเออใช่มันจะรวดพี่
เดี๋ยวเราบินขึ้นไปดูข้างบนเนี่ยเราจะโยนไปข้างบนนะทุกคน
เดี๋ยว
อะไร
เปิดไฟด้วยเปิดไฟหน้าด้วย
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟหน้า
มีปะ
ไม่มีฮะไม่มีฮะ
เปิดไงอ่ะไม่ม ไม่มี
นี่เอาแค่ตรงนี้พอมั้ยพี่พอแล้ว
ต่ำไปเบ้า
ฮะ
ต่ำไปเบ้า
ก็ผมจะให้มันโดนมันอ่ะ
โยน ขึ้น โยนขึ้นไปให้โดนอ่ะ
ใช่ทำยังไงก็ได้ให้โดนเราตกครับทุกคน
อ่ะมางั้นอ่ะ
เอาพี่ก่อนดีกว่า
มา
ยังพี่เอาว่ะ
เฮ้ยเท่นะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหมดอ่ะมันหมดอ่ะมันหม
มันหมด
ดกลางอากาศอ่ะเฮ้ยปวดแขนแล้วพี่ <laughs> เหวี่ยงแรงจัด
พี่ทำไมไม่เอาโยนไปให้โดนมันเลยอ่ะ
อุ้ย มันขึ้นมุมตรงไม่ได้ดิพี่ลองดิ ตรงๆเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเท่วะ
เฮ้ยโคตรสวยอ่ะ
เฮ้ยเหมือนสะเก็ดโดนอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ เราได้น้องๆเขาโดเดทให้เราแล้วพี่ทำให้มันโดนให้ได้ดิ ผมอยาก
เอาให้โดนนะ
ต้องให้โดนพี่ดิ
เอาให้ใบหักไปสักข้าง
โดนเห็นไหมเห็นไหมโดนที่โดนเห็นไหม
เมื่อกี้เห็นไหม
มันพุ่งขึ้นมาเห็นไหม
ไม่เห็นที่มันโดนใบพัดอ่ะ
ต้องเฉียงออกมาหน่อยงั้นนะพี่อ่ะ
ไป
ติด
มาแล้ว
ติดดู เอาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้
เฮ้ย
อยากให้มันโดนอ่ะ พี่ผมจุดแล้วพี่ผมให้พี่เลยนะ
เฮ้ยให้ผมหน่อย
อ่ะนี่ไง
อ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ย
อุ้ยไปของพี่แรงจังอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
ทำไมนี่แรงจังอ่ะ
โอ้
ถือไว้นานเกิน
ไม่ไม้มันสั้น
อ๋อ
พี่จุ๋ยผมนะ
ก็อย่าไปเล่นเองที่บ้านนะให้เล่นข้างนอก พี่นุโยนเป็นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
50,000 50,000
เกือบแล้ว
เฮ้ย
เที่ยวเลยไง
เกือบเลย
โอ้ย โอ้ย
บ้าไปแล้ว
เฮ้ยไอ้ลูกตั้งๆนะโดนนั่นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเอาอีกเอาอีก เอาบัว UFO พี่
คืออะไรพี่
มันเป็นเหมือน UFO นี่ทุกคน มันจะบินขึ้นไปเหรอพี่
อ๋อเป็นเหมือนหน้าตาเหมือน UFO
ใช่
มันไม่ใช่ลูกข่างเหรอพี่
ไป
อันนี้เป็นลูกข่าง
ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลอยลอยลอย
แล้วพี่
มันไม่บินขึ้นเหรอวะ
ไม่บินพี่
เอาละ
พร้อมนะ
ฮะแล้วลงมาเลยนะ3อุ้ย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 
โอ้ย อะไรอ่ะ อะไรวะพี่
ผมเลิกแล้วอันเนี้ย พี่นุ๊กเคยเล่นไหมเครื่องบิน
เครื่องบิน
นี่
ไอ้นี่ต้องบินแน่เลย
ผมว่ามันบินได้ ใช่บินแน่เพราะมันมีใบพัดพี่นุ
บินยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยพี่นุเอาเลยเหรอนู่น
เนี่ย
พี่
โดนมาตรง
ผิดด้านผิดด้าน
เอาผิดด้านเหรอ
ผิดด้านครับพี่
มันจะพุ่งขึ้นบนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันจะพุ่งลงล่างเนี่ยเมื่อกี้
พร้อมละ
เอาว่ะเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมีบ้างด้วยอ่ะ
เฮ้ย
มันไม่ขึ้นพี่
มันติดยังไงวะ
ไม่พี่ต้องถือไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อย
โอ้ย
ถือป้ามึงสิ มันต้องตั้งอย่างนี้ถูกไหม
เฮ้ยหรือมันคนละด้านหรือเปล่า
ใช่ไง
เอางี้เหรอ
ลองดูดิลองเลย
ลองอ่ะลองอันนี้มั่งอ่ะ
ลองแบบนี้บ้าง
ไปไหม ก็ไม่ไปนะ
ไม่ไป
มีอะไรอีกพี่
นี่ วิบยักษ์กระพริบ
อันนี้พุ่งขึ้นบนแน่นอนโดน
พุ่ง
ชนโดนเลยนะพี่
เอาเลยมันจะพุกไปชนได้ไงพี่ อุ้ย เอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ย พี่หนู
เป็นไง
สนุกว่ะพี่หนูเอาสองอันพร้อมกันเลยได้ไหม เฮ้ย
ลมขึ้นมาหน่อย
พี่
ต้องลงมาเปลี่ยนเนี่ย
ไม่ทันแล้ว
อันเดียว อุ้ย
เอ้ย
เฮ้ยขึ้นอีกนะอุ้ยมันแตกข้างบนแน่
เอามา
ประมาณนี้นะพี่
โอ้โห สุดไม่บอกไม่กล่าว
โอ้ยยังเลยโดนอีกอ่ะ
หุย
เลยดูน่ะ
เลยอ่ะ เฮ้ยทำไมบางอันเลยบางอันไม่เลยนะ
ข้างๆโดนเลย
เห็นไหมโดนเห็นไหม ตอนมันพุ่งก็เห็นอยู่เนาะ
หุยข้างๆโดนเลยตะกี้พอดีเลยอะ
ตอนมันพุ่งเห็นครับ
โห
สูงอะเนี่ย
ไก่พังแล้วไก่พังแล้ว
ปี
มันต้องสำเร็จสักอันวะ
กแตกไปอันนึงแล้วมั้งเนี่ย
นี่
อะไรครับนี่อะไรครับ
เราเล่นของใหญ่เลย
โห
คือตอนนี้นะครับเราเอาโดรนไว้ตอนแรกมาสัก30 ขึ้นไป40พี่วานบอกว่าเอา60เลย
อ่ะ พอละ60พอเนาะ
อ่ะโอเค 60ครับ
อ่ะ 60 เมตร อ่ะ โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยแรงนะเนี่ย
อ้าว เอาลงมาเลยลงมาเลย
เฮ้ยระวังมันโดนพวกอันนั้นน่ะ แล้วมันจะโดนผู้ที่เราตั้งอยู่ปะเนี่ย
เหมือนผู้องค์อ่ะพี่
ไม่มีอะไรเลยพี่ พี่โน
ครับผมอันนี้อะไรครับ
ภูเขาไฟครับ อันนี้ใช่ครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับพี่
จุดนี้ ผมว่าเหมือนเมื่อกี้ถ้าเป็นภูเขาไฟอะ
ครับ มันจะเป็นยังไงวะ
มาแล้ว
โอ
มาเลยโยนอย่างเงี้ย
้ โอ้โห เฮ้ยมันค่อยๆขึ้นมา
สวยสวยสวย
โอ้ อะไรวะ เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เอ้ยนี่สวยนี่สวย
ผมว่าเราเอาไอ้นี่เลยไหมพี่
ตัวนี้นะ
ใช่ครับ
มาพี่
อ้าว
ต้องเอาชนวนเหมือนออกก่อนไหม
มีชนวนอยู่เหรอพี่
มีชนวนครับ
มันไม่ทำยาวๆออกมาวะนะ
เขากันในนี่มั้งพี่เราต้องควักชนวนออกมาก่อนนะทุกคนยัง อย่าลืมนะทุกคนอย่าไปทำเองที่บ้านนะต้องทำนอกบ้านนะ โอ้ยโอ้ยชนวนสุดใส่มือกูอีก
ไหนวะ อุ้ย
อุ้ย โอ้ย
เฮ้ย
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
เฮ้ย เฮ้ยโดน
โดนกู โดนกู โอ้ยมองไม่เห็นแล้วด้วย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ล่วงไปยังวะ มัน
สวยสัตว์อ่ะ
โอ้
ครบยังพี่ระวังนะ7 นัดครบยัง
7 ดอก
7 ดอก
โอเค
เป็นไง
โอเคครับ
โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาถึงไข่มังกรนะ ซึ่งมันก็น่าจะสวย สวยปะ อุ้ย เดี๋ยวลอง2 อันดูนะ
อะไรวะพี่กระเทียมไง
ไข่มังกรครับพี่
กระเทียมเหรอ
ไข่มังกรครับ
อ๋อป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บได้เหรอ พี่วาน
ครับ
พี่มีกี่อันอ่ะ
มีหลายอันครับพี่
มันต้องจุดพร้อมๆกันหลายอันนี่
เดี๋ยวผมทำให้
เฮ้ย
เออ
ต้องอย่างนี้ดิไว้น้อง
เนี่ยจุดถุงเลย
จุด
ถุงเลย ทำพร้อมกันหลายอัน
คุณทำได้เปล่า แล้วไงต่อ
ต้องมัดหลายๆอันอ่ะ
ก็เอามามัด หลายหลายอันไงพี่
จุดอัดไปในถุงเลย
เออจุดอัดถุงเลย
3 อันนะ
แตกหมดอยู่แล้ว
เออแล้ววางไว้ตรงนี้เลย
ใช่
จุดอัดถุงเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไป โอ้
หมดไหม
หมดครับ
หมดแม็กเลย
โอ้
เยี่ยง
พี่นุครับ
อันนี้มือถือได้นี่
ถือได้เดี๋ยวเราจะยิงครับพี่นุ ยิงโดนครับ
พี่ยิงเองเหรอ
ฮะ
พี่ยิงเองพี่จะได้เล็งของพี่ตรงๆเลยไง
มันสูงไหมวะ
เพราะว่าถ้าผมยิงโดนแล้วไม่โดนเนี่ยมันรู้สึกไม่ดี
อ๋อ
มันไม่ใช่โดนผมไง
เอายัง
เฮ้ยพี่วัน อะไรวะน่ะ
ลงมาอีก
เฮ้ยลงมาอีกลงอีก
มองไม่เห็นนะยิงไม่โดนเลย
ลงมา
เออนี่ลงมาอีก
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง นี่ไงโดนไหม
โดนแล้ว
นี่ นี่โอ้ยโดน นี่
โดนเลยไง
นี่
เฮ้ยเฮ้ยโดนนะน่ะ
ทำไมเรา นี่ เดี๋ยวไปหาว่ายิงไม่จริง นี่ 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 โอ้โห
หมด
เป็นไงบ้าง
มันก็แบบในมุมมันก็จะแบบเหมือนเฉียวเฉียวไปเฉียวเฉียวไปไง
เฉียวมาจะโดนนะโดนไหม
มีโดนดอกนึงอ่ะ
โอ้โห พี่นุ๊กครับอันสุดท้ายแล้วครับพี่
อันสุดท้ายคืออะไรพี่
อันสุดท้ายอีกแล้ว
ผมอยากให้พี่เป็นคนจุดดีกว่าครับ
อันนี้อะไรครับ
โอ่งครับ
ถ้าองค์ใหญ่นี่ผมว่าเก็บพวกนี้ออกก่อนดีกว่าเนี่ย
ครับนี่ครับพี่ เดี๋ยวผมเก็บของก่อนครับ
ครับ
คัดก่อนไหม คัดก่อนโอเคทุกคนก็ลูกสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าไม่มีอะไรบินแล้ว100 บาทเหรอ
น่าจะ
มันมีใหญ่กว่านี้อีกนะแต่ว่าถ้าใหญ่ๆเนี่ยไปดูที่ช่องพี่นุเพราะว่าพี่นุบอกว่าจะซื้อ400เดี๋ยวตามไปดูช่องพี่นุนะ
ยังไม่ได้ซื้อเลยนะ
ฮะ
ยังไม่ได้ซื้อ
ไม่ผมแนะนำไปแล้ว400นะไปดูพี่นุจะจุด400 บาทองค์400ถึง100 อันนะทุกคน
โอ้
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
มาแล้ว
โอ้ โอ้ โอ้เฮ้ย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 
ยอดพี่
100 กว่าบาทได้แค่นี้ได้ครั้งเดียวเนี่ยไม่กี่วิเอง โอเคทุกคนก็
เล่นไปกี่อันเนี่ย
เล่นไปหลายอันเหมือนกันก็แบบว่ามันมีทั้งอันที่บินอันที่ไม่บินที่เราเล่นไม่เป็นแต่ถามว่าสนุกไหมก็สนุกนะเทศกาลลอยกระทง
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
ก็ ใช่จุดด้วยความไม่ประมาทแล้วก็อย่าจุดในบ้านให้ไปจุดเล่นที่นอกบ้าน
ครับ
แล้วก็ถ้ามีอะไรอันตรายก็เข้าโรงพยาบาล นะครับทุกคน
<laughs> เป็นเด็กๆเล็กๆเนี่ยอย่าไปเล่น
ครับ
นะครับต้องเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ใช่ดูคลิปดีกว่าดูคลิปเอา
ใช่ ดูคลิปเอาเด็กๆดูคลิปเอา
ได้ครับโอเคงั้นสำหรับวันนี้นะครับไปแล้วก่อนครับก็ตามไปดูโอ่ง400
ครับ
บาทที่ช่องพี่นุครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีเหรอพี่องค์400
มีครับมีเดี๋ยวผมพาไปซื้อเลยครับทุกคนไป
มีเหรอไป ซื้อตอนนี้เลย
เลยครับไปเลย